ใจเกิดมาเป็นเพลย์บอย
มาคุยกันถึงวีรกรรมความเจ้าชู้ของฟลุกก่อนเลยดีกว่าว่าพี่ฟลุกเนี่ยตั้งแต่คบกับน้องลีมา 5 ปีเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ทำให้น้องเขาแบบว่าปรี๊ดแตกเสียใจอะไรบ้างไหม
ก็ปรี๊ดในสิ่งที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะที่มันเป็นข่าวที่แบบข่าวตอนนั้นที่ข่าวลายหลุดอะไรเงี้ยใช่เราก็ปรี๊ดเท่าที่จำได้คือเหมือนคนแท็กใน IG แท็กข่าวเนี้ยมาให้เราก็ตอนแรกก็ช็อกอะอะไรอะ แล้วก็ตอนนั้นอะคือโมโหมากอะค่ะแต่ก็เราต้องตั้งสติแล้วก็ไปถามพี่ฟุกว่านี่คืออะไร
โอ้เสียง
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
เวลาลีดุเขาดุมา
ประมาณเมื่อกี้
แล้วไง
แล้วมันก็คือ
ก็ถามเขาแล้วก็พอเสร็จเขาก็อธิบายพอเขาอธิบายเสร็จเราก็ยังไม่ฟังเขาอย่างเดียวถูกไหมคะเราก็ต้องสืบต่อเพราะเขาก็เอาไลน์ให้เราดู เราก็อ๋อพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันมีอะไรมากกว่านั้น
ตอนที่เห็นข่าวนี้มันใหญ่มากเลยนะแล้วเคลียร์กันลงตัวยังไงอะ
ก็เนี่ยเพราะว่ารีสืบในวุ้น แล้วก็
จากใครจาก
โชคดีเราเก็บไว้ไง
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ฟุกก็เอาไลน์ให้ดู ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอลียิ่งดูลียิ่งแบบ พี่ฟุกสอนเขายับเลยอ่ะเพราะว่าแบบยูคือเป็นคนที่ฉลาดมากทันทุกสิ่งทุกอย่างแต่เรื่องอย่างเงี้ยไม่ทันใครเลยเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าต้องนั่งสอนนะคะ
ก็เลยก็หลังจากนั้นก็เลยเข้าใจฮะ
มีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วไงไม่มีแล้วไม่มี
แล้วพี่ฟุกยังไงต่อเลิกเล่นเลยไหม
ก็หยุดไปเลยพักหนึ่งอ่ะก็ต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาคิดอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใครเข้ามาแบบไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่เห็นเขาบอกว่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ปุ๊กเองก็เอ่ยปากเหมือนกันป้าว่าแบบชาติเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันเลิก
น้องลีไง ไม่ใช่
เนาะ
เอามาอย่างนี้เป็นคนชอบมองคนสวย เราเจอคนสวยใช่ไหมเราก็ต้องมองใช่ป่ะ
มองส่วนไหน
อ๋อผมเป็นคนมองหน้าคน ผมชอบหน้าก่อนนะฮะไม่ได้มีการมองนิสัยอะฮะไม่เหมือนคนอื่นเขาที่บอกโอ้ชอบผู้หญิงนิสัยดีนะ
ชอบแบบนี้เลยป่ะชอบแบบนี้เลยป่ะลูกครึ่งขาวๆอย่างนี้
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคือสเปค เป็นคนชอบผู้หญิงตาโตยิ้มสวยยิ้มหวาน
แล้วได้ข่าวชวนกันมองด้วยแล้ว
ใช่
ไม่ลีไม่หึงเหรอถ้าเป็นพี่นะโอ้โหเป็นสามีพวกเรานะเป็นสามีเธอทำไงเอ๋
ไม่ได้อย่ามองนะ
หึงตายเลย
ก็อย่างสมมติเราไปออสเตรเลียกันมาล่าสุดแล้วเราเจอแบบโอ้โหคนเสิร์ฟสวยมากเลยอะเราก็แบบเฮ้ยคนเสิร์ฟสวยเนอะ
ชวนกันมอง
สวยสวยสวยแล้วก็แบบเรากำลังนั่งรถอยู่แล้วก็ผ่านแบบเหมือนกับคลับอะแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงแบบข้างหลังนะโอ้โหดูคนนี้แบบถ้าจะทรงสวยมาก
คือก็ชวนกันดู
ใหญ่เลยอะ
ชวนกันดู
เราให้เขามองผู้ชายบ้างมะ
ได้
มีนะมี
บางครั้งสมมติแบบมีผู้ชายหล่อลิว่าพี่ฟุกคนนี้หล่อดีนะพี่ฟุกก็เออว่ะไอ้ว่าหล่อคือกลายเป็นเรื่องชวนกันมองค่ะ
ลีสวยนะเป็นคนหน้าสวยมากบอกว่าขาวสเปคผู้ชายเลยพี่ฟุกก็หล่อนะแต่งตัวเนี้ยบดูดีทั้งคู่มีหึงกันบ้างไหมแบบมีโทรจิกเช็คไลน์เช็ค
ใครที่หึงกว่ากันเนี่ย
อะไรอย่างนี้ไหม
ไอเรื่องหึงนี่ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ก็ไม่หึงเหรอ
ไม่หึงค่ะเป็นคนแบบเป็นคนไม่ค่อยจิกไม่ได้แบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่บอก ถ้าเขาแบบมองคนสวยมองอะไร เราก็ไม่ว่าหรือเขาจะทักใครแบบเจอเพื่อนจะไปทักแบบบางครั้งยิ่งเจอฝรั่งเข้าไปกอดฮัลโหลอะไรเราก็ไม่ว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้หึง
ไม่คบไม่งั้นไม่คบกันนานขนาดนี้เข้าใจกัน
มีเรื่องไหนที่ลีแบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้ต้องเคลียร์มีไหม
ถ้าแบบรู้สึกว่าจะเยอะไป หรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้คุยเยอะเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยลีก็จะแบบ เอ๊ะ นี่เริ่มเยอะเกินไปแล้วนะ
อ๋อเตือนกันเนาะ
เตือนแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่า
เขาก็จะหยุดแล้วค่ะ
เราก็เยอะไปแล้วเราก็ควรจะรู้ตัว
แต่ว่าคนส่วนใหญ่นี่สิคะจะรับไม่ค่อยได้กับเรื่องที่เป็นแฟนเก่า หรือภรรยาเก่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่สำหรับคู่นี้เลยนะคะ ยังไงอะน้องรี
คือลีมองว่าอย่างพี่ฟลุ๊กกับพี่โบอย่างเงี้ยค่ะเขาทำหน้าที่คือดูแลน้องอาชีได้ดี แล้วก็ถ้าเราจะมาแบบคิดเยอะคิดแยะอย่างเงี้ยมันก็เขาจะทำหน้าที่ได้ยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้ว่าคือเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราต้องรู้สึก คือเรารู้ว่าเขาจบแล้ว แล้วเขาพยายามจะทำหน้าที่ของเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเรายิ่งปลื้มใจกับเขาว่าเขาทำแบบนั้น
ทุกวันนี้ยังมีแบบทำแบบเจ้าชู้เหมือนเมื่อก่อน
ทุกวันนี้น่ารักมากค่ะ น่ารักมากก็ตั้งแต่มีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอะที่
เข็ดแล้ว
ก็คือก็น่ารักน่ารัก
เข็ดจริงไหม
เข็ดจริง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 
น้องลีใช้เทคนิคอะไรในการปราบคาสโนวาคนนี้ให้อยู่
โอ้ปราบ
เรียกว่าอย่าเรียกว่าปราบเลยค่ะเพราะของอย่างเงี้ยลีเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาคิดไม่ได้เนี่ยปราบยังไงมันก็ไม่มีทางสำเร็จ มันก็อยู่ที่เขาด้วยว่าเขาคิดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ลีจะแบบใจเย็นแล้วก็ไม่แบบจี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมีสติอ่ะ
เขานิ่งไงฮะนิ่งจนเราเองก็ต้องเกรงใจด้วยตัวเองด้วย แล้วก็เขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกอึดอัดอึดอัดในที่นี้ใช่หมายถึงว่าคือสมมติว่ามันจี้เหลือเกินอ่ะหรือว่าแบบสมมติกลับบ้านปุ๊บหยิบมือถือไปดูละสมมติคือมันจะอึดอัดใช่ป่ะผู้ชายมันก็จะเกิดอาการรู้สึกเหมือน
ยิ่งอยากไปเนาะ
มันยิ่งอยากไปแต่นี่คือเขาเรียกมีสเปซให้เรายิ่งอยากจะเข้าไปหาเขามีวิธีของเขาผมก็ไม่ได้หมายความว่าวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดนะแต่หมายถึงว่าเขาก็ถูกกับผมไงเข้ากันถ้าเกิดว่าที่บ้านมันสบายคนก็อยากกลับบ้านถ้าที่บ้านมันแบบว่าร้อนก็อยากออกไปเที่ยวดังนั้นก็คือถ้าทำตัวให้สบายบ้านให้เย็นก็คือบ้านก็น่าอยู่
จะบอกว่าเรื่องแซ่บๆของทั้งคู่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะมีอีกเรื่องที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ้านแทบแตก
ฮะ
อะไรแต่จะเป็นเรื่องอะไรพักแป๊บนึง
ค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี